ในประการที่2ก็คือให้แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอนะครับได้มีการจัดตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษ
ค่ะ
นะครับขึ้นมานะครับเป็นเสมือนหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับเมื่อได้รับแจ้งว่ามีการกระทำความผิดนะครับไม่ว่าจะ
ค่ะ
ในเรื่องของ สถานบริการบ่อนการพนัน นะครับการ มีการใช้อาวุธปืนในที่สาธารณะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับชุดปฏิบัติการพิเศษนี้ก็จะเคลื่อนที่ออกไปเพื่อควบคุมสถานการณ์ก่อน
ค่ะ อืม
นะครับก็อาจจะเป็นบ้างถ้าสมมุติว่า มีผู้กระทำความผิดแน่นอนแล้วสามารถ ดำเนินการจับกุมอะไรต่างๆได้ชุดปฏิบัติการนี้ก็จะดำเนินการก่อนในประการแรกนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ขึ้น ดูว่าเขาได้กระทำความผิดตามกฎหมายใดก็อาจจะต้องมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันตรวจสอบข้อเท็จจริงมาร่วมกันสอบสวนต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ในประเด็นที่3นะครับก็คือ
ค่ะ
ให้ทางจังหวัดทางอำเภอเนี่ยนะครับ ได้มีการ เหมือนกับ กำหนดให้มีการตั้ง จุดรับแจ้งเบาะแส
ค่ะ
อย่างนั้นดีกว่านะครับเป็นศูนย์รับแจ้งเบาะแสในการกระทำความผิดต่างๆนะครับขึ้นมาโดยร่วมกับทางศูนย์ดำรงธรรมนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ในช่วงตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับก็ทางกระทรวงมหาดไทยเรานะครับโดยท่านปลัดกระทรวงเนี่ยนะครับได้มีหนังสือแจ้งไปยัง ทุกจังหวัดทุกอำเภอนะครับให้มีการคิกออฟนะครับเริ่มในเรื่องของปฏิบัติการเพื่อจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมาเนี่ยนะครับเราก็มีการดำเนินการในส่วนของ การ จัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับได้มีการตรวจตราไปทั้งสิ้นประมาณ 1,900 กว่าแห่งนะครับทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ อืม
ก็มีการพบการกระทำความผิดอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับก็อันนี้ก็ดำเนินการที่ดูจะเป็นข่าวดังก็คือของจังหวัดเชียงใหม่
อ่าค่ะ
ครับ ก็มีสถานบริการแห่งหนึ่งนะครับมีการเปิดให้ เยาวชน
ค่ะ
นะครับไปใช้บริการเป็นจำนวนมากแล้วมีเรื่องของยาเสพติดด้วย นะครับอันนี้ก็ได้มีการดำเนินการโดยทาง ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองในส่วนกลาง
ค่ะ
ร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษของจังหวัดเชียงใหม่
อืม
นะครับในการเข้าไปดำเนินการนะครับ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งจะเห็นข่าวนะคะเรื่องของการ เปิดสถานบริการจนถึงตีสี่อะค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ทุกจังหวัดนะคะอาจจะนำร่องไป4จังหวัดก่อนอันนี้
ครับ
ทางกรมการปกครองเองยิ่งจะต้อง เพิ่มเจ้าหน้าที่หรือว่าต้องมีการเข้มงวดเรื่องอะไรเพิ่มเติมกันอีกไหมคะ
ก็อันนี้เป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ ในเรื่องขยายเวลาเปิดสถานบริการถึงตี
ค่ะ
4เนี่ยนะครับ เพื่อจะกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ รวมทั้งการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือนะครับ ข้อตกลงที่แน่นอนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คงต้องรอจริงๆเนี่ยได้มีการหารือไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้รับรายงานในเรื่องนี้ว่าตกลงว่าที่ประชุมเนี่ยสรุปผลการว่าจะมีการขยายถึงตี
อืม
4เนี่ยในพื้นที่ใดบ้างอย่างไรเนี่ยยังไม่ทราบแต่ถ้าพูดถึงนะครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตว่าการที่มีการขยายเวลาเนี่ยนะครับถ้ามีการประกาศพื้นที่แน่นอนนะครับ
ค่ะ
มันก็คงจะต้องเป็นความยากลำบากที่มาอีกในการที่ว่า พื้นที่ในแต่ละพื้นที่นั้นมีการเปิดปิดสถานบริการไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ดีหรือพนักงานฝ่ายปกครองเราเองก็ดีเนี่ยก็คงจะต้องทำงานหนักขึ้นนะครับ ในส่วนภูมิภาคนั้นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราพยายาม ให้มีการจัดตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษขึ้นทุกอำเภอ
ค่ะ
เพื่อจะได้แบ่งพื้นที่กันรับผิดชอบ นะครับ ก็ตอนนี้ทุกอำเภอได้มีการจัดตั้งเรียบร้อยครบทั้ง 878 อำเภอเรียบร้อยครับ
อืม
นะครับ
อืม
ส่วนการเพิ่มอัตรากำลังนั้นก็คงต้องขออนุญาตว่า ตำแหน่งปลัดอำเภอเนี่ยมันเป็นข้าราชการพลเรือน
ค่ะ
นะครับ การกำหนดกรอบเพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องได้รับการอนุมัติจากกพ.สำนักงานกพ.
อ๋อ ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง ซึ่งทางผู้บังคับบัญชาเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ท่านก็พยายามนะครับทำเรื่องเสนอเข้าไปอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม สำนักงานกพ.ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลภาพรวมของข้าราชการพลเรือนทั้งประเทศก็คงต้องพิจารณาถึงความจำเป็นและความเหมาะสมกับภารกิจนะครับ
ค่ะ